สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่บางใหญ่นะคะ บางใหญ่จังหวัดปทุมธานีค่ะนี่ อันนี้บางใหญ่ผ่านมาหันคือบางบัวทองค่ะทำบรรยากาศเมืองหลวงกรุงเทพให้เมืองค่ะ ไทยบันต่างจังหวัดมาหลายแล้วค่ะ เฮาทายในเมืองบางนะคะนี่ข้างบนก็เป็น รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสีม่วงอันนี้คือบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าบางใหญ่นะคะนี่นี่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางใหญ่นะคะแล้วก็เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ค่ะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะอันนี้ตลาดบางใหญ่นะคะสถานีรถไฟฟ้า มาทายให้เมืองค่ะ ก่อนสิมืดนะคะ ก่อนสิมืดเขาก็ถ่ายรูปสวยๆถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆเมืองค่ะวันนี้เราจะเข้าเมืองกัน นี่วันนี้ก็ทางแยกหลายนะคะตรงเซ็นทรัลเวสเกต ฝั่งขวามันก็ไปตลาดบางใหญ่ค่ะ นี่คนเดินเยอะแยะเลยข้างบน อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแยกเยอะแยะมากมายเลยค่ะบหวัดบไหวมึงไปเอาเด้อ นี่ สะพานคืองูเนี่ยค่ะแล่นเกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่นะคะ สะพานเยอะมากตรงนี้อันนี้จะเป็นศูนย์กลางตรงแยกที่จะไปภาคตะวันออกเอ๊ะ ภาคตะวันตกนะคะแล้วก็ไปอีสานได้ค่ะ นี่นะคะ สะพานสลับไปสลับมารู้จะขึ้นตรงไหนไปตรงไหนเลือกเอาเลยนะคะ แต่สิ่งงงๆแน่สำหรับคนที่ไม่เคยมาค่ะอันตามป้ายไปโบพไปโบเวสกะย้อนก็มาใหม่กันเลยค่ะ นี่เขาจะไปเรียกว่าไปทางด่วน กาญจนบุรีนะคะ นี่ตัวนี้สะพานสูงแห้งค่ะ ถ่ายบรรยากาศในเมืองจากบางใหญ่ไปแยกบรมค่ะ แยกบรมราชชนนีอันนี้เขาเรียกว่าถนนกาญจนานะคะ บัวใกล้ค่ะ ถ้าจะไปภาคใต้ก็ตรงไปอย่างเดียวค่ะ ตรงไปถึงถนนพระรามสองไปเลย หรือพอได้จะไปทางบรมก็ได้นะคะตัดเข้าถนนเพชรเกษมค่ะ ไปเดเมิร์ดค่ะมาเมืองไหนไปเดเมิร์ดค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงก็จะออกขวานะคะ ตรงไปค่ะนี่ ออกขวาเส้นนี้ เพื่อที่จะเดินทางไปเรื่อยๆ อันนี้ยังอยู่ถนนกาญจนาเหมือนเดิมค่ะ นี่เขามีสะพานกลับรถเกือกมุงเกือกมานะคะ จึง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  มีสะพานกลับรถเกือกมาค่ะ ถ่ายบรรยากาศบางใหญ่เมืองค่ะ ออกจากบางใหญ่แล้วอันนี้ยังเป็นเขตบางไทรนะคะ มีบางใหญ่บางไทรแค่เขตเฉยๆนี่ถ้าจะไปพระรามห้า ออกซ้ายนะคะ แอสตา Access แปลว่าทางออก อืม พระปิ่นเกล้าพระรามสอง ตรงไปค่ะ แต่ละมองไปก็บ่คือกันเนาะ ป้ายไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เขาจะป้ายเขาจะสถานที่สถานที่ใกล้เคียง สะพานกลับรถนะคะ เอ่อพระปิ่นเกล้าพระพระรามที่สอง พระรามสอง อุ้ยฟังความมือรถติดบักคักเลย ฟังสายมือยังโล่งนะคะ ถือว่าโชคดีเป็นของเราค่ะ โชคดีเป็นของเรา เราต้องขับรถเร่งรีบนะคะ เดี๋ยวมาสิคำสก่อน ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วค่ะ แต่ว่ากรุงเทพบ่ค่ำปานใดอะ แถวบ้านเฮาค่ำแล้วนะคะ แต่กรุงเทพก็ยังสว่างอยู่ ตรงไปค่ะ อืม ฝั่งขวามือรถติดคัก รถบรรทุกเยอะค่ะ ต้องใส่เดินทาง แล้วก็ช่วงเลิกงานพร้อมรถก็เลยติด ตรงไปอันนี้โรตัส โรตัสมอล อันนี้โรตัสใหญ่นะคะ อยู่นานมากเลยโรตัสเนี่ย สะพานพระรามห้า โอ้ย มันก็เสียงง่วงนะจักหน่อยค่ะ นี่นะคะถ่ายรูปบรรยากาศ ต้นไม้เนี่ยกระโสชีวิตอีหลีเปิดเกิดในสะพานค่ะ ฉันยังอยู่ให้ได้อะไรประมาณนี้ ตรงไปค่ะ ดีนะที่รถฝั่งนี้ไม่ติด ถือว่าโชคดีอยู่ค่ะ น้องหญิงอยู่กระทุ่มแบนค่ะ อยู่กระทุ่มแบน ก็เลยต้องมาทางนี้ค่ะ หากสิไปไต่ไปเอ่อตะวันตกอะไปเส้นนี้ได้นะคะ ไปได้ไม่ผิด อันนี้ไทยวัสดุ เปิดใหม่ค่ะ ตลิ่งชันนครปฐมชิดซ้ายนะคะ มึงไปนี่ห่อเข่าซ้ายไปเลยจ้ะ เห็นป้ายนี้แล้วชิดซ้ายไปเลยนะคะ นี่ล่ะเฮาสิพาเขาถนนบรมค่ะ สิตรงไปกับใต้ถนนเพชรเกษมนะคะ แล้วก็ตรงไปอีกก็ไปถนนพระรามสองได้ค่ะ นี่นะคะ ตลิ่งชันนครปฐม เลี้ยวซ้ายออกซ้ายไปเลยก็จะขึ้นสะพานนะคะ บางแคพระประแดงกับตรงไปค่ะ นี่เขาออกซ้ายไปเลยห้าสิบไปทางบรมนะคะ แล้วห้าสิบโพถนนพุทธมณฑลสายสี่ค่ะเลี้ยวเข้าพุทธมณฑลสายสี่และทะลุไปถึงกระทุ่มแบนไปเลย นี่นะคะ ทำบรรยากาศเมือง เอ่อสภาวะเมืองให้ดูค่ะ ต่างกันกับต่างจังหวัดนะคะ รถหลายถนนใหญ่พร้อมค่ะ นี่นะคะให้เขาคว้าค่ะถ้าไปนครปฐม บางแคตรงไปตลิ่งชันชิดซ้ายค่ะ เลือกมาเนี่ยตลิ่งชันเดี๋ยวออกทางนี้นะ นครปฐมเขาคว้าไปเลยค่ะ หันไปบางแคพระประแดงออกซ้ายได้อีกค่ะนี่ ดูป้ายดีๆ เดี๋ยวขึ้นพิษ เอากระสิวกรถใกล้เติบจะบอกว่าสะพานนี้สูงมาก สะพานนี้สูงมากสะพานข้ามแยกนะคะ เออแต่โชคดีมากที่ไม่ค่อยมีรถ วันนี้ไม่ค่อยมีรถค่ะ ถือว่าโชคดีมากแต่ฝั่งนู้นรถเยอะแต่เราโชคดีเรามาถูกวันที่เราโชคดีนะคะปกติฝั่งนี้รถสิเต็มอัญญะนี่นะคะวู้ยลงสะพานด้วยความมีความสุขมองรถติดอีกฝั่งหนึ่งแบบมีความสุขมาก นี่นะคะ เห็นไหมแป๊บเดียวขี่รถประมาณเอ่อ สิบนาทีค่ะหอดแยกค่ะ แยกบรม แยกบรมนี่ค่ะก็ลงโป๊บข้างกับเขาถนนบรมค่ะ นี่นะคะลงสะพานปุ๊บเข้าถนนบรมราชชนนีนะคะ ตรงไปเรื่อยๆผู้ใดจะไปเอ่อภาคใต้หรือจะไปเมืองกาญไปราชบุรีก็ไปเสนีละค่ะตรงอย่างเดียวนะคะ ตรงก็จะไปโผล่ถนนเพชรเกษมค่ะ ไปโผล่ถนนเพชรเกษมค่ะนี่ นี่ รถปอไร่ขิงนะคะ พอได้สไปไร่ขิงก็เชิญป้ายค่ะ เรียบร้อยอันนี้ข้างบนก็เป็นทางคู่ขนานบรมราชชนนีนะคะปากกาเซลงประมาณพุทธมณฑลสายสามค่ะ นี่มาถ่ายให้ดูค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตรงไปอย่างเดียวนะคะน้องหญิงจะแยกตรงพุทธมณฑลสายสี่ค่ะ สนุนเสน่ห์กสิเจอพุทธมณฑลสายสามแล้วก็สายสี่แล้วก็สายห้าแล้วก็สายเจ็ดสายแปดนะคะไปเรื่อยๆค่ะถนน โอเคตอนน้องหญิงเสียพุทธมณฑลสายสี่นะคะอันนี้สายสองเลี้ยวตรงนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ ขับรถจาก บางใหญ่มาแยกบรมราชชนนีนะคะ จบเพียงแค่นี้ค่ะเจอกันคลิปหน้า ไปแล้วสวัสดีค่ะ